สวัสดีค่ะ วันนี้สวดมนต์กิจกรรมความเพียรครั้งที่ แปดสิบสี่ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฟซบุ๊ก Nok Pitchaphat นะคะ บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบสี่ ที่ข้าพเจ้าพิชพัฒน์ การปุณขอถวายเสียงสวดสาธยายพระประสูติพระปริและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทสวดที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดที่เจ็ด พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro dhammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. บทสวดที่แปด ธรรมานุสติ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. บทสวดที่เก้า สังฆานุสติ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
บทที่สิบ รัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตลิเขสัมเพวะภูตาสุมานาภวันตุสัง อโทปิสักกจาสุนาตุภาสิตังตันมาหิภูตานิสาเมถะสัมเพเมตังกโรธามนุสยาปชายะทิวาจารโตจะหาเลนติเยพลิงตันมาหิเมละอัฏฐอปามัตตายังกิจิวิตังอิทวาหุลังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุตุขยังวิรคังอมตังปณิตังชาทัตถคาสังยมุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมัติกิติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุตุ ยัมพุทธเสโทปริ วัฒนยีสุจิงสมาธินันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิทติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุตุ เยบุคลาอัฏฐปตังสถัตถาปัจจาริเอตานิยุคานิหุนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุเยสุปยุตตามนัสสาทัพเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหาสังทามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุยะเห็นทักขิโลปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตปิอสัมปะกัมปิโย ตถุปมังสัมปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีรปัญเยนะสุเตสิตานิกิจจปิเตโหติ ติภูสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุสหาวสทัสสนะสัมปทายตายสุธรรมาชหิตาภวันติสังกายทิติวิกิติตจะ สีสัพพตังวาปิทยติกิจิจตุหปเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิฐานานิอภัปโตกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุกิจจาปิโสกัมมังกโรติปปะกังกายเยนะวาจายุชาติสสาวาอภโพสุตัสสะปฏิจายะอภพตาทิตปาทะสะทะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ วานัปปะกุมเพยสาภุสิตะเคคิมหานามาเสปัทมิงคิมเหตถุปมังธรรมวรังอธิสยินิพานาคามิงตะละมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุวโลวรัญญูวะละลุโทวะลาหะโลอนุตตโรธรรมวรังอธิสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุขีนังบุรณังนวัตนติสัมภวังวิรัตติจิตายติเกภวัตมิงเตขีนาพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันธีทีลายถาปาธัมปิสุโภอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวัตตลิเขตตาคตังเทวมนุสปุจิตังพุทธังนัมสสามาสุวัติหุนตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาตลิเขตถาคตังเทวมนุสปุจตังสัมมังนัมสสามาสุวัติหุตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวัตลิเขตถาคตังเทวมนุสปุชิตัง สังฆังนัมสสามาสุวัติหุตุ บทที่สิบเอ็ดอาถานาปริยปริตบทย่อ สัมภโลคะวินุมุตโตสัมภปัสสันตาปวชิโตสัมภเวรมติกันโต นิพุโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัมภะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสัตนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวิวัฒนติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูตร เอวังเมสุตังเอกังสัมมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสันทิงภิกขุสังหเสนาตักละโขภควาภิกขุอมันเตสิ สัมพังภิกขเวอทิตังกิจจภิกขเวอสัมพังอทิตังจักขุภิกขเวอทิตังรูปาทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตัง อทิตังราคะคินาโทสักขินาโมขินาทิตังชจิยาชรามะละเนนะสุเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิ โสตังอทิตังสันทาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสจอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมขินาทิตังจติยาชรามะละเนนะสุเกหิ ปริเทเวหิทุเขหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิฆานังอทิตังคันธาอทิตาคานะวิญญาณังอทิตัง คานะสัมผัสโสทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตัง เกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมขินาทิตังชติยาชรามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิ ชิวหาทิตาละสาทิตาชิวหาวิญญาณังทิตังชิวหาสัมผัสโสทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมขินาทิตังจติยาชรามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิ โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิกายโยทิโตโผฏฐาทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมผัสโสทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเคนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมขินาทิตังจติยาชรามะละเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุเขหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิมโนทิโตธัมมาทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสทิโตยัมปิตังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมขินาทิตังจติยาชรามะละเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุเขหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิเอวังปักสังกิเวสุวาอริยสาวโกจักขุมิปินิพินตตินุเปสุปินิพินตติจักขุวิญญาเนปินิพินตติจักขุสัมผัสเสปินิพินตติจักขุสัมผัสเสตปัจจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิตัมมิงปินิพินตติ โสตัสมิงปีนิพินทติสันเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาเนปีนิพินทติสัมโสตสัมผัสสิปีนิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมมิงปีนิพินทติคานะมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติมะเนวิญญาเนปีนิพินทติ คานะสัมผัสสิปีนิพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมมิงปีนิพินทติ ชิวหายปีนิพินทติละสีสุปีนิพินทติวินชิวหาวิญญาเนปีนิพินทติชิวหาสัมผัสสิปีนิพินทติ ละสีสุปิ ชิวหา อุปช ชิวหายปีนิพินทติละสีสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาเนปีนิพินทติชิวหาสัมผัสสิปีนิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมมิงปีนิพินทติกายัตมิงปีนิพินทติโผฏเพสุปีนิพินทติกายวิญญาเนปีนิพินทติกายสัมผัสสิปีนิพินทติยัมปิทัง กายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมมิงปีนิพินทติมนัสมิงปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติ มโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมมิงปินิพินทตินิพินทังวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตมิวิมุตตมิติยานังโหติ ขีนาชติวุชิตังลัมมจริยังกัตตังกะละนียังนาปะลังอัตตายปิปชานาติติธรรมโวจะภะคะวาอัตมนาเตภิกขุปะภาวะโตภาสิตังอภินันตุงอิมัสมิงจปานะเวยากะละนัตมิงกัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจึงสูติ บทที่สิบสามอานักขรัตนสุตตัง เอวังเมสุตังเอกังสัมมยังภควาปาราณสียังวิหารติอิสิปตานิมิคทาเยตักละโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปังจะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสานายิทังรูปังอภาทายะสังวัตเตยสัมเพตจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิจะยันมาจากโขภิกขเว รูปังอนัตตาตันมารูปังอภาทายะสังวัตตินะจารปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนานัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานายิทัง เวทนาภาทายะสังวัตเตยะสัมเพตจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติยันมาจากโขภิกขเวเวทนานัตตาตันมาเวทนาอภาทายะสังวัตตินะจารปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาโหสิติยัญญานัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานายิทังสัญญาภาทายะสังวัตเตยะสัมเพตจะวิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติยันมาจากโขภิกขเวสัญญานัตตาตันมาสัญญาภาทายะสังวัตติ นะจารพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติ สังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาภาวิสังสุนัยิตังสังขาราภาทายะสังวัตตุยุงสัมเพตจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาเหสุติยันมาจักโขภิกขเวสังขารานัตตาตันมาสังขาราภาทายะสังวัตติยันจารปติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขาราโหมาเหสุติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัจจะเหตังภิกขเวอัตตาภวิสันนะยิทังวิญญาณังอภัสสายะสังวัตเตยะสัมเพสาจะวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยันมาจากโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตันมาวิญญาณังอภัสสายะสังวัตตินะจารปติวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตังกิงมัทธะภิกขเวรูปังนิจาวานิจาวาตินิจาพันเตยปานะนิจังทุกขังวาตัง สุขังวติทุกขังพันเตยัมปานะนิจังทุกขังวิปริณามตัมมังกลังนุตังสมานุปัสสิตุ เอตังวามะเอโสหะมัมมิงเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกิงมัทธะภิกขเว เวทนานิจาวานิจาวาติอนิจจาพันเตยัมปานะนิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานะนิจังทุกขังวิปริณามตัมมังกลังนุตังสมานุปัสสิตุเอตังมะมะ เอโสหะมัมมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกิงมัทธะภิกขเวสัญญานิจาวานิจาวาตินิจาพันเตยัมปานะนิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานะนิจัง ทุกขังวิปริณามตัมมังกลังนุตังสมานุปัสสิตุเอตังมะมะเอโสหะมัมมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกิงมัทธะภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวาติอิจาพันเตยัมปานะนิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานะนิจัง ทุกขังวิปริณามตัมมังกลังนุตังสมานุปัสสิตุเอตังมะมะเอโสหะมัมมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกิงมัทธะภิกขเววิญญาณังนิจาวานิจาวาตินิจาพันเตยัมปานะนิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานะนิจังทุกขังวิปริณามตัมมังกลังนุตัง สมานุปัสสิตุเอตังมะมะเอโสหะมัมมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตันมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังทิตานาคะปัจจุปนังสตังวาพหิทลาวาอุสริกังวาสุมังวาหินาวาปณิตาวายาตุเลสันติเกวาสัมพังรูปังเนตังมะมะ เนโสหะมัมมิงนะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายตันทปังยาเกจิเวทนาติตานาคะปัจจุปนาตตาวาพิทลาวาอุสริกาวาสุมังวาหินาวาปณิตาวายาตุเลสันติเกวาสัมภาเวทนาเนตังมะมะ เนโสหะมัมมิงนะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายตันทปัง ยากาจิเวทนาติตานาคาปัจจุปนาตตาวาพหิตละวาอุสริกาวาอุสาริกาวาสุวังวาหินาวาปณิตายาตุเรสันติเกวาสัมภา เวทนาเมตังมะมะเนโสหะมัมมิงนะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายตันทปัง ยากาจิสัญญาอติตานาคาปัจจุปนาตตาวาพหิตลาวาอุสาริกาวาสุมังวาหินาวาปณิตาวายาตุเรสันติเกวา สัมภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัมมิงนะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายตันทปัง เยเกจิสังขาราติตานาคาปัจจุปนาตตาวาพหิตลาวาอุสริกาวาสุมังวาหินาปาวายาตุเรสันติเกวา สัมเพสัพเพสังขาราเนตังมะมะ เนโสหะมัมมิงนะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายตันทปัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคะปัจจุปันนาคตวะเพยจลาวะจาริกวะสุมังวะ เยเอวังปักสังภิกเวสุวาริยสวโกรูปัสมิงปีนิพินทติเวทนายปีนิพินทติสัญญายปีนิพินทติสังขาริสุปีนิพินทติวิญญาณมิงปีนิพินทติ นิพพินทังวิรชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชติวุชิตังลัมมจริยังกตังกาลนิยัง นาปลังอัตตายติปัชชานาติติ อิทัมมะโวจะภะคะวะอันตมะนา ปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตวจิตังอภินันตุหิปันมิตนะ เวยากาลนันมิงกัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสาเวหิจิตตานิวิมุตจึงสูติ